ค่ะมาถึงไวยากรณ์ตอนที่เจ็ดของบทนี้กันแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของกริยาตามด้วยยาสึกับนิคุยค่ะ เมื่อวางยาสึท้ายกริยารูป must แล้วก็ตัด must ทิ้งนะคะ จะมีความหมายว่าการกระทำหรือสภาพนั้นเกิดขึ้นได้ง่าย และถ้าหากวางนิคุยไว้ท้ายกริยารูป must ตัด must ทิ้ง จะมีความหมายว่าการกระทำหรือสภาพนั้นเกิดขึ้นได้ยากหรือลำบาก ทั้งยาซุยและก็นิคุยเนี่ยนะคะ ถือเป็นคำคุณศัพท์อีค่ะ ตัวอย่างนะคะ スリラタさんの字は綺麗で読みやすいです。スリラタさんの字は綺麗で読みやすいです。ค่ะ ประโยคนี้นะคะ ก็แปลว่า ลายมือของสุรีรัตน์สวย ก็เลยโยมิยาสึอันนี้มาจากโยมิมัสที่แปลว่าอ่าน ตัดมัสทิ้ง ค่ะ ก็กลายตัดมัสทิ้งแล้วเติมด้วยยาสึก็กลายเป็นอ่านง่าย สุรีรัตน์ลายมือสวย และอ่านง่าย สุรีรัตน์ลายมือสวยและอ่านง่าย ต่อมานะคะ この間書いてくれた地図はとってもわかりやすかったです。この間書いてくれた地図はとてもわかりやすかったです。ค่ะ อันนี้ก็わかりやすかったก็คือคำนี้มาจากわかりますที่แปลว่าเข้าใจ ตัด ますทิ้งเติมยาสึก็กลายเป็นเข้าใจง่าย แล้วเราก็ถือว่ายาสึเป็นคำคุณศัพท์อิใช่ไหมคะ ดังนั้นเป็นอดีต ก็เลยต้องตัดอิทิ้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นคัตตะ ค่ะ ประโยคนี้เลยแปลได้ว่า แผนที่ที่ช่วยเขียนให้วันก่อนเข้าใจง่ายมาก แผนที่ที่ช่วยเขียนให้วันก่อนเข้าใจง่ายมาก ต่อมานะคะ カニは食べにくいですから魚にしませんか？カニは食べにくいですから魚にしませんか？อันนี้ตรงนี้食べにくいมาจาก食べますใช่ไหมคะ ตัดますทิ้ง กิน ตัดますทิ้งบวกกับにくいก็คือกินยาก ปูกินยาก เอาปลาดีกว่าไหมคะ ปูกินยาก เอาปลาดีกว่าไหมคะ ค่ะ ประโยคต่อมานะคะつの音は発音しにくいです。つの音は発音しにくいです。ค่ะ อันนี้นะคะ ก็ 発音しにくいมาจาก発音しますตัด ますทิ้ง แล้วก็เติมにくいก็คือออกเสียงยาก เสียงชื่อออกเสียงยากค่ะ เสียงชื่อออกเสียงยากค่ะ ค่ะสำหรับไวยากรณ์ตัวนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ。